สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ประจำเดือนตุลาคม 2568 กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาวตุลสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่าเนาะ ขอไพ่10ใบให้กับชาวตุลด้วยค่ะ ชาวตุล รู้จักหน้าไพ่นะ เหมือนช่วงเนี้ยคุณ มีปัญหาปากเสียงกับคนรอบข้างนิดหน่อยเนาะ คุณคาดหวังว่าสถานการณ์ในช่วงเนี้ยมันจะดีขึ้นนะ คุณก็มองแหละว่า โดยรวมแล้วอ่ะคุณว่าคุณอ่ะยึดมั่นในความถูกต้องนะ แต่คนรอบข้างเขาไม่มีความคิดเห็นแบบเดียวกับคุณไง นะ ช่วงนี้ไพ่บอกว่าให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวไว้ก่อนนะ แล้วก็ทำงานนะ ทำงานเงียบๆไปนะ แล้วมันจะสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะ บางท่าน อาจจะแอบไปเรียนต่อนะ เพื่อหาความรู้เพิ่มเติม นะ ให้กับ ตัวเอง เพื่อมาอัปเดตความรู้สำหรับการทำงานนะ ให้ระวังคน แอบแทงข้างหลังด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นรายหัวข้อเนาะ เรามาดูสุขภาพกันดีกว่า ขอไพ่5ใบให้กับสุขภาพชาวตุลด้วยค่ะ จากสุขภาพนะจะดูจากหน้าไพ่สุขภาพ เหมือนช่วงนี้คุณค่อนข้างมีความเครียด ก็เลยทำให้รู้สึกปวดหัว ไพ่มันเกิดจากความเครียดเนาะสุขภาพจิตสุขภาพใจช่วงนี้คือคุณก็เครียดนะสุขภาพกายก็ปวดหัว ให้คุณไปไพ่บอกว่าให้คุณไปทำบุญทำทานบ้าง จิตใจจะได้ โล่งโปร่งสบายขึ้น ปล่อยวางขึ้นนะ ไม่งั้นก็ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้าง ก็คือพักผ่อนบ้างนะ ก็โอเค สุขภาพร่างกายก็คือนอกจากนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลเนาะ แล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพใจคือ ไปพักใจบ้างอะไรบ้าง มันก็จะดีขึ้นเองนะ โอเค ต่อไปเป็น ดวง การเงิน ขอไพ่ห้าใบกับการเงินชาวตุลด้วยค่ะ การเงินนะ ดูจากหน้าไพ่ ช่วงนี้คือคุณมี แนวโน้มอยากจะทำธุรกิจ คุณมองหาโอกาสในการทำธุรกิจหรือการลงทุนบางอย่างนะ แล้วคุณก็แบ่งเงินไปลงทุน ไพ่บอกว่าให้ลงทุนตามเซนส์ของตัวเอง ตามความรู้ความสามารถของตัวเองแล้วจะสำเร็จนะ จะลงอะไรทีพยายามคิดให้รอบคอบนะคะ แล้วมันจะสำเร็จนะ โอเค ต่อไปเป็นการงานเนาะ ขอไพ่5ใบจากการงานชาวตุลนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะ การงานถ้าใครทำงานประจำเหมือนช่วงนี้ก็ เรื่อยๆนะ มีเกณฑ์ได้พบเพื่อนเก่าจากการพบปะลูกค้านะ ก็คือเหมือนเขาก็มา อุดหนุนคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะมีเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเด็กอะไรเงี้ยมาช่วยเหลือ ด้านการงานของคุณ โดยที่คุณไม่ทราบมาก่อนนะ ใครทำฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วก็คือ มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนเก่ามาคอยช่วย support สนับสนุน เพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนสมัยเด็กอะไรเงี้ย มา support มาสนับสนุนมาช่วยโปรโมทธุรกิจของคุณนะ ดูแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ ต่อไปเป็นความรักเนาะ ขอไพ่ห้าใบกับความรักชาวตุลด้วยค่ะ คนโสด คนรักเก่าจะกลับมานะ คนรักเก่าที่เคยได้ทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณเสียใจ เป็นคนที่คุณรักมากๆนะ ทั้งรักทั้งหลงนะ เขาจะกลับมาหาคุณ ส่วนคนมีคู่นะ ช่วงนี้เหมือนไปเจอกับ ภาพบาดตาบาดใจอะทำให้ เหมือนแฟนเก่าเขากลับมาหรือไงเนี่ยแหละ แล้ว คนของคุณก็โลเลนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า ตกลงเขารักเราบ้างหรือเปล่า หรือรักแต่คนเก่านะ ก็เลยทำให้มีเกณฑ์ที่จะต้อง มีปัญหาในความสัมพันธ์นะ ส่วนคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเนาะ โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของ ชาวตุล ประจำเดือน ตุลาคม 2568 ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ